ที่ทางพี่น้องเฮานะครับใส่บาตรนะครับแล้วนะครับกับ ให้ทางคุณลุงสจนะครับได้ เว้าคุยพบปะนะครับกับพี่กับน้องเฮาจักข้าวนะครับพอ ฮอดพิธีการเฮาเริ่มนะครับก็ให้พี่ให้น้องเฮาได้ใส่บาตรนะครับทั้ง เป็น ซัมมันน้อยเด้นะครับทางคุณลุงสจก็ได้นะครับซ้ำกันกับพี่น้องบ้านน้อยเฮานั่นล่ะนะครับเพราะว่าเห็นเป็นผู้งานเนาะนะครับ ประจำประจำนะครับบ่ว่างานโศกงานเศร้านะครับงานบุญงานม่วนงานซืนนะครับ ก็เพิ่นมาร่วมเฮาอยู่เป็นประจำนะครับ ก็สำหรับ แม่ใหญ่เฮานะครับใส่บาตรแล้วก็ลูกหลานเฮาตามเนาะนะครับ ใจเย็นๆกับว่าเป็นหยังนะครับตั้งจิตตั้งใจดีๆนะครับจังสิเป็นบุญเป็นกุศลนะครับคันเฮารีบร้อนนะครับคันเฮาจิตใจบ่นิ่งนะครับก็สิ บ่ได้เต็ม ครับก็ สิถือโอกาสนะครับให้ทางคุณลุงนะครับได้พบปะเลยเนาะนะครับก็เว้าคุยตามอัธยาศัยโลดเนาะคุณลุงเนาะครับก็ทางท่านสจเพิ่นนะครับได้เว้าคุยพบปะกับพี่กับน้องนะครับ ก่อนที่ ครับ <laughs> ครับครับเชิญทางท่านสจครับ
ขออนุญาตนะครับขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระนะครับอยู่ใน วัดบรรณดีของเฮานะครับอยู่ในเขตตำบลไลขีนะครับที่มา งานบุญเบิกบ้านนะครับเรียนพ่อผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สามนะครับพ่อผู้ซอยแม่ผู้ซอยนะครับพี่น้องคณะกรรมการ บ้านสิ่งที่อยู่ในจิตใจก็คือการลงพื้นที่ ให้กำลังใจพี่น้องและก็ซอยงานในเรื่องของ กิจกรรมทั้งชุมชนของเฮาจังสี่ ดังนั้นนี่ ได้ มานะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่า ความดีงามของปู่ย่าที่โยนหินนำทาง เฮ็ดให้ลูกให้หลานได้เรียนนำทำตามนั่นก็คือบุญเบิกบ้าน นะครับโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮานะครับก็ต้องบอกว่า ประเพณีวัฒนธรรมหรือสิ่งที่เคยเฮ็ดเคยทำกันมา ด้วยรุ่นต่อรุ่นโดยพ่อผู้ใหญ่ ครับผู้ที่ ปฏิบัติ